เรียนแล้วก็ได้ยาตัวนี้มาแก้อาการหนองในได้พี่น้องยาตัวนี้ใช้ได้ดีกับผู้หญิงที่เป็นเอ่อเป็นผื่นผื่นในไอ้ ไอ้ในในเพศผู้หญิงนะพี่น้องเป็นผื่นผื่นที่อาการรุนแรงเป็นผื่นคันในไอ้อวัยวะเพศนะช่วงที่ว่าเป็นตกขาวอย่างรุนแรงเลยกับ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สิพามา แนะนำสมุนไพรพี่น้อง เป็นตัวยาตัวหนึ่งที่ข่อยใช้ประจำอยู่พี่น้อง ยาตัวนี้สรรพคุณคือช่วยในเรื่องของโรคหนองใน เอ่อตกขาวในผู้หญิง แล้วก็ช่วยในเรื่องของโรคสะเก็ดเงินแล้วก็กระชับกระชับช่องคลอดได้พี่น้อง ยาตัวนี้เอิ้นว่าพระพุทธรักษาเดี๋ยวจะพาไปขุดแล้วก็ ต้ม เฮ็ดวิธีกินเนาะว่าส่วนใดของ ยาเนี่ยกินได้บ้าง สรรพคุณดีเลิศพี่น้องข้อยกินประจำเลยแก้ตกขาว ไปไปขุดกัน อ่านี่พี่น้อง นี่เป็นเมล็ดมันพี่น้อง ดอก ใบพี่น้อง พี่น้องอาจจะเคยเห็นผ่านๆเนาะเป็นเอ่อสีส้มต้นสีส้มมันมีหลายสีแต่ว่าที่ข้อยกินคือสีนี่ประจำพี่น้องสีอื่นอาจจะบ่รู้แต่ว่าต้นเนี่ยเป็นสมุนไพรที่พ่อ พ่อข้อยนี่เลากินประจำอยู่แล้ว เนาะเดี๋ยวเราสิมาขุดเอาเหง้ามันพี่น้อง ดินแข็งแฮงพี่น้อง อืม ได้แล้วพี่น้อง นี่หัวของมันจะเป็นประมาณนี้คือข่าเนี่ยพี่น้อง ลักษณะคือ หัวคล้ายๆข่าเนาะ นี่ประมาณนี้ คือกันกับข่าเลยพี่น้อง นี่ลำต้น เดี๋ยวเราจะเอาเหง้ามันเนี่ย เหง้าแล้วก็รากเนาะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มกิน โอเคครับ อ่าพี่น้อง เมื่อเราได้เหง้ามันแล้วเนาะเราขุดได้แล้วเราก็มาล้างแล้วก็หั่นแล้วก็ใส่หม้อเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยเด้อ ให้ท่วมพอดีพี่น้อง แล้วก็ต้มให้ ประมาณสามสิบนาทีหรือว่าจนกว่า ไอ้น้ำน้ำยาของเราจะออกเป็นเป็นสีเหลืองอำพันพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ อ่าพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องตัวยาเฮาต้มยาเสร็จแล้วเฮาจะได้สีประมาณนี้พี่น้อง นี่คือสีสีเหลืองอำพันเนาะพี่น้อง สีชาเนาะ ต้มกินเป็นชาพี่น้อง เช้ากลางวันเย็นเนาะ สรรพคุณสรรพคุณยาตัวนี้เนาะพี่น้อง เมล็ดเอ่อมีรสเมาเย็นตำพอกแก้อาการปวดศีรษะได้ประคบตรงที่เราปวดศีรษะพี่น้อง ดอกเป็นยาช่วยสงบจิตสงบใจทำให้สดชื่น ช่วยลดความดันโลหิตสูงพี่น้อง ไอ้เหง้ามันขับปัสสาวะ แก้อาการตกขาวในสตรี แล้วก็แก้โรคหนองในเนาะในผู้ชายเนาะ เป็นยาห้ามเลือดพี่น้อง ลดบวมพี่น้อง และอีกมากมายที่ยังไม่ได้ เล่าให้ฟังเนาะให้พี่น้องไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตเอาเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวยาที่คุณพ่อแนะนำของข่อยมาเนาะ เพราะว่าพ่อข่อยนี่ประสบการณ์จริงๆของพ่อข่อยนี่ก็คือว่า เพิ่นน่ะเป็นบ่าวแล้วเพิ่นไปเล่นผู้สาวเพิ่นก็ ไอ้เหี่ยวบ่ออกปวดกระปูเนาะ เอ่อเจ็บกระปูว่างั้นเถาะเป็นโรคหนองในนั่นแหละ เพิ่นก็ไปได้ยาสมุนไพรตัวนี้มาเพิ่นไปเรียนมาเนาะไปเรียนแล้วก็ได้ยาตัวนี้มาแก้อาการหนองในได้พี่น้องยาตัวนี้ใช้ได้ดีกับผู้หญิงที่เป็นเอ่อเป็นผื่นผื่นในไอ้ ไอ้ในในเพศผู้หญิงน่ะพี่น้องเป็นผื่นผื่นที่อาการรุนแรงเป็นผื่นคันในไอ้อวัยวะเพศน่ะ ช่วงที่ว่าเป็นตกขาวอย่างรุนแรงเลย กับข่อยนี่ก็ใช้ได้เพราะว่าข่อยก็เคยเป็นคือกันไอ้ผื่นตกขาวนะพี่น้อง ก็ลองไปหามา รับประทานดูได้นะจ๊ะ ก็กราบลาไปก่อนเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า Subscribe ด้วยนะจ๊ะ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ